รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้าร่วมกับเอลิสตาคลับเสนอรายการบันเทิงห้าวาไรตี้
รายการบันเทิงห้าวาไรตี้ ไข่มุกพนารายณ์พิธีกรดำเนินรายการ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่ไข่มุกพนาลาย เช้าสดใสวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ แล้ววันนี้พี่มุกก็มีกิจกรรมดีๆ งานวันเด็กที่ผ่านมา ช่วงเช้ารายการบันเทิงห้าวาไรตี้ไปร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า โดยภายในงานมีกิจกรรมมากมาย ไปรับชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ น้องพลน้องเพได้ฝึกเป็นผู้ประกาศข่าว กิจกรรมในห้องส่ง เปิดให้เข้าร่วมกิจกรรม ไปรับชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ติดตามข่าววันเด็กกันนะครับน้องๆมีข่าวอะไรมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังบ้างครับ
เป็นข่าวนะคะ เป็นข่าวเยาวชนไทยนะคะ ใช้เวลาเล่นโทรศัพท์มือถือ และสื่อโซเชียลนะคะ มากถึง สิบสอง ชั่วโมงค่ะ
นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี มอบคำขวัญไว้ว่า ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับข่าวเด็กไปลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
และต่อด้วยการแสดงโชว์รำไทย โดยครูพรบ้านลำไทยดอนเมืองร่วมกับรายการบันเทิงห้าวาไรตี้
แกนรำสี่ภาค โมเดิร์นนะคะเด็ก
ท่านพร้อมแล้วไปรับชมการแสดงกันได้เลยครับ
ร่วมเดินแบบอาชีพในฝัน โดยนางแบบนายแบบแบลลาน่าเซล่าสไตล์ครูจอย และชวนเพื่อนๆในงานร่วมเต้นสนุกสนาน
โอเพนโกโกวานะคะ
น้องโพน้องเพ brand ambassador เปิดเวทีในการโชว์พูดคำขวัญเด็ก และเต้นเมลอน
ทุกคนรู้ไหมคะว่าคำขวัญวันเด็กคืออะไรในปีนี้ รู้ไหมคะ โอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองค่ะ ถูกต้องไหมคะ
ปิดท้ายด้วยการถ่ายรูปหมู่ที่ระลึกร่วมกับผู้ใหญ่ใจดี สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า และต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่จัดกิจกรรมดีๆที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ให้สมาชิกรายการบันเทิงห้าวาไรตี้ได้ร่วมกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ค่ะ และช่วงต่อไปพบกับกิจกรรมงานวันเด็กจัดที่ศูนย์การค้าโรบินสันและสไตล์ศรีสมานไปพบกับครูเอย่าเปิดเวทีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม วันนี้รายการบันเทิงห้าวาไรตี้นะคะ น้องโพสต์น้องเพลนะคะ และพี่เอย่านะคะ น่ารักสดใสมากๆเลยค่ะ ในวันนี้เพราะเป็นวันเด็กแห่งชาติค่ะ คำขวัญวันเด็กวันนี้คืออะไรคะ
ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองค่ะ
โอ้น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องโพสต์น้องเพลคะกิจกรรมวันเด็กวันนี้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูนะคะ การเล่นเกมของเด็กๆกันเลยค่ะ
ใครสามารถที่จะบอกคำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ยกมือค่ะ โอ้โห มาแล้วนะคะ
ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองค่ะ
มือให้หน่อยค่ะ แจกไปแล้ว เลยค่ะ วันเด็กปีนี้ตรงกับวันอะไร และวันที่เท่าไหร่ของเดือน และเดือนอะไรคะ ใครตอบได้ออกมาเลยลูก
ตอบเร็วเร็วเร็ว
ออกมาค่ะ
วันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกราครับ
โอ้โห เก่งมากเลยลูก
อะไรเอ่ย เวลาเรานอนมันยืน เวลาเรายืนมันนอน
เท้า โอเค รับไปเลยค่ะ คำถามโจทย์ก็คือว่า เมื่อพี่ย่าบอกว่า วันนี้เรามาเล่นแล้วหยุด พอคำว่าหยุดปุ๊บ ให้จับกลุ่ม จับกลุ่มแปดคนค่ะ อันนี้ครบไหมคะ อ่านับนับหนึ่งลูกนับหนึ่งอ่ะ thank you นับหนึ่ง เบอร์หนึ่งยืนขึ้นค่ะ มาอยู่ด้านนี้ลูก ไหนที่เหลือเป็นเลขคู่ด้านนี้ค่ะ ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ อ่า น้องส้มด้านนี้ลูก ชนะด้านขวาแพ้ด้านซ้ายนะคะ ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ อ่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเนื่องจากว่าแพ้ต้องโดนทำโทษนะคะ
อ่า
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ารางวัลมาแจกเนาะ
เดินลงไปรับรางวัลด้านนู้นเลยลูก
อ่า อ่าเดินต่อแถว
เกมตรงกันข้าม เช่นพี่ยาบอกนั่ง น้องต้องยืน พี่ยาบอกขวาน้องต้องซ้ายพี่ยาบอกว่าหันหลังกลับ
บางกอกโกนะคะ
น้องต้องไม่หันหลังกลับงี้นึกออกไหมคะ พร้อมไหม ยกมือซ้าย ทุกคนยืนขึ้นค่ะ ทุกคนยืนขึ้นค่ะ <laughs> ออกเลยลูก
สนับสนุนโดยบางกอกโกนะคะ
ค่ะบางกอกโกคือร้านทองนะคะ
สนับสนุนนะคะตุ๊กตาแต่กติกามีอยู่ว่า
คนไหนมีชื่อขึ้นต้นด้วยบอใบไม้คะขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ
อ่าบอใบไม้ขึ้นบนเวทีเลยลูกขึ้นต้นด้วยกอไก่
ขึ้นมาลูก กอไก่
อ่าขึ้นมาเลยเอาเลยขึ้น
เชิญขึ้นมาบนเวทีลูก จากบางกอกโกนะคะสนับสนุนในวันนี้ค่ะ
อ่า ค่ะใช่ อ่าใช่อ่าเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปหมู่ก่อนอุ้ยเก่งมาก
นะคะเรามีการแจกป๊อปคอร์นนะคะ
ไปนู่นลูกหางแถวไปนู่น นี่นี่อยู่อ่ะ
หนึ่งร้อยถุงนะคะ มาเข้าแถวได้เลยค่ะ โรบินสันไลฟ์สไตล์สีสมานรางวัลนะคะดีๆจากในส่วน Department Store นะคะ ของศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะคะ รางวัลแรก ขอคนที่มีชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว R ค่ะ
ผู้โชคดีเขามากระดวงขึ้นต้นด้วยหอหีบน้องหงค่ะขอเชิญบนเวทีเด็กหญิงกิติรัตน์จิ๋วเจริญน้องซิงซิงค่ะน้องดีไซน์ค่ะเด็กชายปัณฑรเอียนเจ้งน้องต้นหยกอยู่ไหมคะน้ององศาค่ะอายุห้าขวบค่ะองค์หญิงชยาภาเชี่ยวชาญน้องเจนนี่ค่ะวินธิดาเต่งจงดีน้องโดนัทอยู่เด็กหญิงกมลการไตรรัตนประพันธ์น้องปีไฟอยู่ไหมเด็กหญิงอารยาแดงสีนะคะน้องอายน้องเพนเพนอยู่ไหมเด็กชายสันทนัทเต่งจงดีน้องเจ้านายค่ะ
โชคดีนะคะ อายุเจ็ดขวบค่ะ น้องลิตาค่ะ
น้องพลน้องเพกล่าวถึงคำขวัญในปีนี้ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาร่วมเดินแบบอาชีพในฝันกันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเพค่ะ สวัสดีครับ น้องโทครับ วันนี้เป็นวันเด็ก แล้วคำขวัญวันเด็กคืออะไรนะ อ๋อ รู้แล้ว ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองค่ะ
ภายในงานก็มีสปอนเซอร์นำของขวัญมาแจกเด็กๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพี่โกว้าว
เต้นเลยลูก เข้าแถวเลยลูกหน้ากระดานเรียงหนึ่งนะคะ มารับรางวัลจากพี่โกวาวเลยค่ะ โก วาว
เอส เอฟ Cinema
ภาพยนตร์ผีอะไร ที่เพิ่งมีภาคสอง
การแสดงโชว์บนเวทีน่ารักน่ารักโดยเยาวชนคนเก่ง
และขอพบกับการแสดงโชว์โดยน้องกัญญาพัฒน์เอี่ยนเจ้งน้องทัพทิม ปรบมือให้กับน้อง thank you นะคะ น้องเทนเทนเด็กชายณภกรสิทธิรักษ์ โค้ชและน้องเพค่ะ ให้กับน้องแพรรี่และน้องพิมมี่นะคะ พบกับน้องโนราพิชมนเรียมเพชรค่ะ เด็กหญิงกวินธิดาเต่งจงดีน้องโดนัทและเด็กชายสันธนัทเต่งจงดีน้องเจ้านายขอเสียง ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้อง thank you นะคะ น้องข้าวหอม เด็กหญิงอารยาแดงสีน้องอายกับการโชว์เต้นเพลงเมลอนนะคะ ทิพย์ปิยบัณฑิตกุลน้องสตาร์นะคะเด็กหญิงชนชนกพระมรทัศน์นะคะน้องแอนฟิลเด็กหญิงเตชินีบำรัดน้องเตชินีนะคะ โชว์ชุดต่อไปนะคะ เอ พี พี โดยเด็กหญิงวรฤทัยแจ้งใจดีน้องฟ้าใสเด็กหญิงพรปวีวีระเดชน้องนานาเด็กชายพัชรพัฒน์คุณหรือว่าน้องอู่น้ำค่ะ นะคะเพลงคิดดีไม่ได้เลยนะคะโดยน้องทัพทิมน้องดารินน้องสมายน้องน้ำหอมนะคะ ฮอตคือฮอตโดยโชว์โดยน้องไนท์น้องเวต้าน้องละลินค่ะ Baby Monster นะคะโดยน้องฟ้าน้องมินดา ผู้สาวซิ่นมัดหมี่นะคะโดยน้องอะตอมน้องลูกแก้วนะคะน้องเพตานะคะ โชว์มวยโดยน้องฟีนิกซ์ค่ะ
เป็นการมอบสายสะพายนะคะให้กับซุปตาไทยแลนด์อินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ
ภายในงานเด็กๆสนุกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเต้น
พี่ลองน้องแต Thank you ลูก ที่สอง และที่หนึ่งของเราในวันนี้นะคะ โอ้ยเด้งได้สมใจมากเลยนะคะ
พบกันใหม่ในครั้งหน้ากับพี่ไข่มุกพนาราย รายการบันเทิงห้าวาไรตี้ ช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า เวลา ห้านาฬิกา ทุกวันอาทิตย์นะคะ บ๊ายบาย